คือว่าตอนนี้เพื่อนไม่กลับบ้านนะคะไม่มาโรงเรียน มีแฟนด้วยค่ะจะพูดยังไงให้เขากลับมาดีคะติดต่อไม่ได้
แล้วเราคิดว่าทำไมเพื่อนเขาไม่กลับบ้านไม่มาโรงเรียนนะจ๊ะ
อาจจะเป็นเพราะมีปัญหาทางครอบครัว
ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเราลองนั่งนึกไว้ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนคุณพ่อคุณแม่จะเป็นยังไงบ้าง จะมีปัญหากับเราใช่ไหมเราก็ใช้วิธีหนีใช่ไหมครับนะโรงเรียนเหมือนกันถ้ามีปัญหาก็จะหนีนี่เป็นปัญหาสังคมไทยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราไปบีบบังคับลูกเราบางเรื่องเนี่ยลูกเขาก็ต้องหนีเราไม่คุยกันตอนนั้นเราตั้งประจันหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆก็เลยต้องเดือดร้อนแทนเพราะว่าเพื่อนเขาหนีจากบ้านไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนคนนั้นไม่กล้าเข้าบ้านกลัวพ่อแม่ดุด่าถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่ดีๆทั้งหลายจะเลี้ยงลูกนะครับปัจจุบันเนี่ยเราต้องรู้ว่าน้องๆเขาเนี่ยเขามีปัญหาในการเรียนเขาอยู่แล้วปัญหาอะไรต่างๆหนักอกหนักใจเรื่องแฟนนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้การสนับสนุนหรือกำลังใจเนี่ยลูกจะหนีออกจากบ้านและมันจะเกิดปัญหาสังคมตามมาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่เป็นที่ปรึกษาของเขาเนี่ยเขาก็จะต้องไม่มาเดือดร้อนถึงเพื่อนทีนี้น้องจะทำอย่างไรน้องก็ต้องเวลาเขามาก็ต้องคุยกับเขาว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนในฐานะเพื่อนเพราะเวลาเพื่อนเนี่ยพูดกับเพื่อนกันเนี่ยมันจะฟังรู้เรื่องแต่เราจะต้องมีจิตใจที่เขาเรียกว่ารู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับและค่อยๆคุยกับเขาและเราอาจจะเป็นตัวเชื่อมไปคุยคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยนะ คือการเป็นตัวเชื่อมเนี่ยให้เกิดสัมพันธภาพระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยเป็นบุญกุศลของเรามันจะตกกับเราต่อไปในอนาคต